สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ อีสานบ้านเฮาบ่าวร้อยเอ็ดเด้อนะครับ เช้านี้นะครับผม หมอกลงพอสมควรนะครับ มีหมอกหนาเนาะ มื้อนี้บ่าวข้าวก่ำนะครับ พามายามเบ็ดนะครับ มื้อวานตอนแลงนะครับ มาเสียบเหยื่อจิ้งหรีดไว้นะครับ มายามกับพี่อ้ายนะครับ มายามกับพี่อ้ายเนาะ เดี๋ยวฟิล์มจะเฝ้า มากับหลานน้อยนะครับ มื้อนี้หลานน้อยก็มานำ มาถือย่างให้ตอนเช้านะครับ แต่ว่าบางคืนนี่ได้เกือบ 2 โลอยู่นะครับ ปลานะครับ ได้เกือบ 2 โล แต่ว่าหลังนี้นะครับ เป็นหลังที่สองนะครับ ถืกเลยนะครับ หลังที่สอง พี่เขยว่า พี่อ้ายว่ามีเบ็ดหายหลังหนึ่งนะครับ อยู่นี่ครับ เป็นเบ็ดถอนหลังหนึ่งว่าซั่น <laughs> กำลังลงหานะครับ มีเบ็ดหายหลังหนึ่งครับ น่าสิเป็นปลาตัวใหญ่เอาไปบ่นะครับ พี่อ้ายกำลังลงหานะครับ แต่ว่าหลังนี้ถืกปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันนะครับ คือสิหมานอยู่เนาะ แต่ว่าตอนมื้อวานเนี่ยครับ พากันใส่เหยื่อ เป็นเหยื่อสดิ้งนะครับ เป็นจิ้งหรีดนะครับ ก็ถืกปลาอยู่นะครับเนาะ ได้ปลาอยู่นะครับ แต่ว่าบาดนี้ดึกๆนะครับ เป็นฮูปหลอนดูนะครับ เหยื่อสดิ้งเลยจับเขียดใส่นะครับ เป็นเขียดขายาวแน่ เป็นเขียดโม่แน่นะครับ นี่นะครับ ถืกแล้วครับ เป็นหลังที่สองเนาะ เป็นปลาค่อนะครับ ใส่พองามๆนี่แหละครับ พี่น้อง เช้านี้นะครับ มีหลานน้อยมานำ ปลดเป็นบ่ฟิล์ม นั่นล่ะ เออ หัดเอา หัดตัวเนาะ ลองหัดเบิ่ง บักหล่าจับแน่นๆ ระวังมันหลุดมือลงน้ำ บิดๆจักหน่อย บักหล่าบิดเบ็ดอะ บิดเบ็ดให้มันอันนี้จักหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ กับคลิปอีสานบ้านเฮาบ่าวร้อยเอ็ดครับผม พี่อ้ายว่ามีเบ็ดหลังหนึ่ง มีแน่นอนน่ะ อยู่เนี่ย เออ แต่ว่าบ่เห็นเบ็ดนะครับ สิได้กลับมาหาซอยกันอยู่ครับ สิได้ลงมาซาวซอยกัน นะครับ บางคืนมายามได้โลกว่าอยู่ครับ แต่ว่าทางบ่าวข้าวก่ำบ่ได้ถ่ายเนาะ บางคืนนี่ครับ ลุ้นไปนำกันนะครับผม สิหมานบ่น้อนะครับ เช้านี้ เสียบเขียด เขียดขายาวไว้นะครับ คือเขียดจิกนี่แหละครับ ทางบ้านผมเอิ้นนะ <laughs> ตัวเขียวๆอะครับ มีเขียดโม่อยู่ประมาณบ่ถึง 10 หลังนะครับ นอกนั้นก็เป็นเขียดจิกทั้งเบิดเลยนะครับ เนี่ยครับผม หลังนี้ดีดขึ้นนะครับ บ่ถืก <laughs> ลุ้นนำกันนะครับ ได้แต้มแรกเนาะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ มีหลานน้อยมาถือย่างนำนะครับ มาเล่นนำตอนเช้า ลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิได้จักแต้มนะครับ แต่ว่าตอนผมใส่เบ็ดเป็นมาก็บ่เคยใส่เหยื่อเขียด เขียดจิกนะครับ เขียดขายาวแบบนี้จักเทื่อนะครับ แต่ว่าเป็นจิ้งหรีดมันหลอนครับ กลางคืนนี่ครับ ก็เลยหาจับเขียดเสียบลุ้นไว้ตอนเช้าเนาะ เป็นพวกแมงตับเต่านะครับ หลอนนะครับ เมื่อคืนนี่ หลอนเหยื่อสดิ้ง เหยื่อจิ้งหรีดนี่แหละครับ เนี่ย บางหลังก็ยังหลอนอยู่นะครับนี่ ขนาดเหยื่อเขียดก็ได้ อันนี้ถืกอยู่เด้ นี่นะครับ หลังข้างหน้านี่ก็ถืกนะครับ เดี๋ยวฟิล์มจะฟ้าวจับ หลังข้างหน้านี่ก็ถืกปลานะครับ โอ้ หลังหน้าน่ะสิถืกใหญ่ เดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อนนะครับ โอ้ ตัวนี้ตัวงาม เดี๋ยว บักหลาอย่าฟ้าว ให้พ่อเป็นคน บักหลาเจ้ามา นี่นะครับ โอ้ ปลาถืกเบ็ดนะครับ บรรยากาศบ้านๆ เช้านี้ โอ้ ใสสวยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ใสสวยใสงามอยู่ครับตัวนี้ นะครับผม มีหลานน้อยมานำเช้านี้ โอ้ ตัวนี้ใสสวยครับ แต้มที่สองนะครับ มาใส่พี้แล้วเนาะ ทางฮ่องไข่นกนะครับ <laughs> เป็นฮ่องไข่นกนะครับ เนี่ย เป็นฮ่องที่ต่อลำน้ำเสียวนะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดพี้ละครับ พี่น้อง หลังหน้านี่เป็นฮูปเมบๆ จักหน่อยเนาะ น่าสิถืกโตพอสมควรนะครับ รอลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิโตใหญ่บ่นะครับ มันหันก็เป็นหยุดๆ อยู่ บ่ น่ะเด้ เต็งอยู่นี่เด้ นี่นะครับผม หลังนี้ หลังนี้ก็ถืกนะครับ ถืกเรียงหลังเลยนะครับ เป็นคันเปียกๆ นะครับ อ๋อ นะครับ ใส่นี่ก็สวยคือกันครับ เนี่ย โตงามนะครับ เออ เป็นร้อนๆ ก็เลยจับเขียด <laughs> จับเขียดจิกนะครับ เสียบไว้ <coughs> แต้มสามนะครับ ยามมาได้ประมาณหกเจ็ดหลังนะครับ เบ็ดทั้งเบิดเนี่ยประมาณ 45 หลังนะครับ มาเสียบไว้เมื่อวานกับพี่อ้ายนะครับ เนี่ยขนาดเขียดจิกยังหลอน <laughs> รอลุ้นนำกันนะครับ สามแต้มแล้วนะครับ ตัวนี้หอยเลยครับผม <laughs> หลังหน้านี่ก็พี่อ้ายว่าถอนครับ หายแต่คืนบ่ คือจั่งใดนี่ นี่นะครับ นี่มันจะได้นะครับ นี่มันปลาค่อใหญ่บ่ ถอน นี่แหละครับ ประมาณว่าแม่นใส่อยู่ซื่อนี่แหละครับ บักหลาถอนเลย เออ ถอดออกคันบ่ถืก หลังหน้าน่าสิถืกอยู่ เนี่ยครับ พี่เขยกำลังลงซาวหาเบิ่งนะครับ แต่หายแต่คืนแล้วล่ะครับ หลังนี้ แต่ว่าบางคืนบ่ได้ลงหาเบิ่งนะครับ <laughs> อันมื้อนี้ย้านน้ำบ่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ช่องอีสานบ้านเฮานะครับ บ่าวร้อยเอ็ด พี่เขยลงควานหาเบิ่งนะครับ ว่าเพื่อพ้อปลาค่อใหญ่เนาะ เออ บักหลาจะฟ้าวให้พ่ออันนี้ก่อน บ่เห็นแล้วเนาะ จักสิไปทางใดติ นี่ ซาวมานี่เบิ่งพี่อ้ายนี่ นี่ข้างๆ มานี่ไหม เออ นี่นะ บ่มีอยู่นี่ก็แล้วไป มันมีก็สิเกเรอยู่ติ นกหยัง นกถืกแล้วบินพร้อมนะ <laughs> นี่ น่าสิใส่อยู่นี่อ่ะ ถอนนะครับ หลังนี่ ถอนตะคืนพุ้นล่ะครับ ถืกปลาบ่ฟิล์ม อ๋อ หลังหน้านะครับ หลานน้อยว่าถืกปลานะครับ รอลุ้นนำกันนะครับ ตัวใหญ่ตัวน้อย มันหมานนะครับ หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ เช้านี้บ่ได้มาโยนปุ่มถิ่มปุ่มเนาะ เสียบเบ็ดนะครับ <laughs> หลานน้อยตัวครับ <laughs> ถอนไปสองหลังครับ เนี่ยครับ หลังหน้านี่ถืกปลานะครับ หลังหน้านี่ เคยว่าถืกปลาครับ
ปลา
เนี่ยครับผม เป็น โอ้ ปลาค่อใส่สวยครับ
บอกแล้ว อันนี้เขาบ่ได้ตั๋ว
ตัวนี้ใส่สวยครับผม แต้มที่สี่นะครับ สำหรับเช้านี้ ปลามีแต่ตัวงามๆ เลยครับ เหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อสดิ้งก็หล่อนไวนะครับ <laughs> ย่างหลบหน้าหลบหลังนะครับ ว่ามันหล่อนก็เลยจับเขียดใส่นะครับ ถืกบ่นี่พี่ไอ้ ขาดปากนะ โอ้ย นะครับ หลังนี้หลุดนะครับ ดิ้นจนหลุดนะครับ มีหลานน้อยมาถืออุปกรณ์ให้ <coughs> บรรยากาศดีนะครับ อีสานบ้านเฮาเช้านี้นะครับ บรรยากาศสดชื่น หาอยู่หากินกันนะครับ ตัวนี้เด้งขึ้น <laughs> เขียดก็ยังเหลืออยู่นะครับ โอ้ โยงกันเด้งขึ้นครับ รอลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิมีไซส์ใหญ่ๆ ให้เบิ่งอีกบ่ครับ มีแต่เด้งลอยเลยครับ นะครับ ตัวนี้ต้องขึ้นเทิงแล้วครับ อ้อมนะครับ โอ้ เป็นอุ้มนะครับ ไปบ่ได้ นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ตะเว็นยังบ่ทันได้โผล่พ้นขอบฟ้าเลยครับ ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องนะครับ นี่หลานน้อยนะครับ มายามเบ็ดตอนเช้าๆ ช่วงนี้ก็สอบใกล้สิปิดเทอมนะครับ ถืกบ่ ถืกบ่ ส่องเบิ่งเบิ่ง มีนี่พี่ใหญ่นี่ดิ นี่ ขาดปาก ตัวนี้สวบหลุดนะครับ โอ้ ตัวนี้มีแหนนะครับ แต่ว่าบ่ หลังมันหันหลุดครับ แสดงว่ามีปลาอยู่ครับ เบิ่งหลังนี่เนาะ คือบ่ติงเนาะ คือแม่นหลุดอีก เดี๋ยวบ่าวสิเบิ่งเบิ่งจักหน่อยนะครับ โอ้ย ขาดนะครับ ขาดปาก เบ็ดบ่ดีบ่พี่ใหญ่ โอ้ย เสียดายเด้ครับ หลังนี่ ไปเที่ยวกันย่างก่อนตัวเนาะ โอ้ย นะครับ ขาดสองหลังนะครับ สองสามหลังอยู่ เอาเนี่ย หลานมาถืกครับตัวนี้ เออ เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนจับพี่ นี่นะครับ หลังนี่ถืกปลาเนาะ โกงของนงเลยครับ แสดงว่าโง่นี่เนาะ เป็นหูบเลี้ยงสามหลังนะครับ แต่ว่ามาโดนหลังนี่ครับ หลังนี่อยู่อยู่ครับ โอ้ หลุดพอดี โอ้ หลุดพอดีนะครับ จักแต้มละฟิล์มนับเบิ้ง แต้มที่ 5 แล้วครับ หมายนี่นะครับผม ฮ่องไข่นกครับ น้ำก็เริ่มลดหน่อยลงแล้วครับ <laughs> น้ำหน่อยอีหลีครับ ใส่เหงียเขียดจิกเขียดขายาวนะครับ หล่อนเสย <laughs> พอได้อยู่ได้กินครับ อันนี้ยังเขียดก็ยังอยู่อยู่ครับ เขียดโม่ตัวนี้แม่นบ่ แสดงว่ากินเขียดขายาว <laughs> โอ้ แม่นหยังมาหลอนนอเขียดนอ เออ
อะไรนี่คือเลย
แม่น หลังหน้าก็หลอนว่าซั่นครับ หลังหน้าเป็นเมียบๆ นะครับ หลังหน้าเป็นมีอาการว่าน่าสิถืกครับ แต่ว่าบ่ติง <laughs> ดิ้นเมื่อยคือขาดปากครับ เป็นฟองๆ อยู่ น่าสิอยู่อยู่แล้ววะ อยู่อยู่ครับผม เป็นปลาค่อน้อยเนาะ เป็นปลาค่อน้อย มีปลาอยู่ครับ โอเค กะสูสีครับ ใส่พองาม ก็เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ ได้ลุ้นกันอีกสักพักอยู่ครับ
แต้มที่ 6 แล้วนะ
แต้มที่ 6 แล้วครับผม นี่นะครับ หลังหน้านี่บ่มีแนวของนะครับ ถืกโยงเลย นี่ครับ หลังหน้านี่น่าสิตายแล้วนะครับ นี่ถืก โอ้ โตใสสวยครับตัวนี้ ใสสวยเลยครับ น่าสิถืกตั้งแต่ น่าสิถืกช่วง ตั้งแต่ตอนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวให้พ่อปลด
เอาอยู่บ่
บ่แน่ใจ แต่ว่าได้ นี่นะครับ ใสสวยนะครับ แต้มที่ 7 แล้วนะครับ โอ้ ใสงามนะครับ เช้านี้ แต้มที่ 7 ปลาค่อนะครับ มันก็ใส่ดีๆ จังเลยนะครับ ตัวนี้บ่มีแหน บ่มีของนะครับ บ่มีแหน บ่มีหม่องของ
ยังดี
ยังเหลือหลายหลังอยู่ครับ พอได้ลุ้น โอ้ นะครับ หล่อนครับ ใครอยู่ บ่ถืกปลาก็หล่อนไป เออ ยังว่าอยู่คลองนี่ คือเป็นสีห่างๆ อยู่นี่เขาใส่ถี่กันเด้ แม่นๆ ถูกต้องนี่เด้ โอ้ นั่นหลังหน้าก็ถืกครับ เดี๋ยวฟิล์มบักหลายจะฟ้าวไปจับ เดี๋ยวให้พ่อหาปลาอยู่ ไปเอาหลังนั้นก่อน พี่ใหญ่จังมาหา บ่มีคนดอก มาอยู่หลังนี่ หลังนี่กันนี่ครับ มีใส่หลังหนึ่งอยู่หม่องนี้ครับ พี่เขยว่าเป็นหูปมีฟองน้ำอยู่ครับ แต่ว่าถอน แต่ว่าหลังนี่ถืกครับ หาหน่อยมาถืกปลา โอ้ ดิ้นเลยครับ แต้มที่ 7 ครับผม หาหน่อยก็อยากยามนำ ถัดไปก็เป็นหูปมีอาการอยู่ครับ ถัดไปอีกสองหลัง นี่นะครับ
แต้มที่ 8 แล้วจุ๊บ
ไปอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวไอ้ฟิล์ม เดี๋ยวจะฟ้าวย่างไป เดี๋ยวให้พ่อหานี่ก่อน ให้พ่อหาเบ็ดหลังนี่ แม่นๆ อยู่นี่ใส่ถี่กันอยู่ คลองหน่อยนี่ นี่ครับ มันเป็นฟองๆ นะครับ คือจั่งเบ็ดถอนนี่
ว่ามันเป็นหมูเด้อ
นี่ครับ เป็นถอนแล้ว พี่เขยก็ลงหาครับ เผื่อมันมีตัวใหญ่เนาะ บ่ไปไกลดอกพี่ใหญ่ อยู่นี่ล่ะ โอ้ย หลังที่สามแล้วครับ นี่ที่ถอน บ่แม่นมี บ่แม่นคนดอก แต่ว่าสิเป็นปลานี่ล่ะ แต่ว่าสิพาลอยไปไสเท่านั้นล่ะ พี่เขยกำลังลงควานหานะครับ นกก็สิพาได้ไปฮอดไส ปลานี่ละ นกกินแต่กลางเว็นนะพี่ใหญ่ นกกลางคืนบ่มี แต่ว่าฮอยฟองเลยเนี่ย ฮอยดินน่ะ เป็นฟอดอยู่ เดี๋ยวลงหากันนะ ควานหากันครับ นะครับ เบิ่งคันนี้นะครับ เบิ่งหลังนี้นะครับ มีอาการเป็นเมียบๆ นะครับ น่าสิถืกอยู่ คาดว่านะครับ แต่ว่าคือบ่ติงเนาะ นะครับ ฟิล์มลองจับเบิ่ง
เหยียบน้ำไฟด้วย
ว่าระวังแน่ ถืกบ่ หนักๆ บ่
มี มี
โอ้ มีอยู่นะครับ หลานน้อยว่ามีอยู่ น่าสิไปของหญ้าอยู่ข้างล่าง
มันสิฮู้อีหยังอยู่นี่
<laughs> มีบ่
มาใหม่
โอ้ย นะครับ บ่มีครับ หลุด
ไป ไป
หลุด หลุดหลังนี่ครับ ครับ เบิดแล้วนะครับเนาะ เบ็ด 45 หลังนะครับ ได้ปลากะพอสมควรนะครับ สำหรับเช้านี้ เป็นเช้านะครับ เอาบรรยากาศดีๆ นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นฮูปสิฮ้อนอยู่ครับ <laughs> เหลียวเบิ่ง เป็นฮูปอากาศอบอ้าวนะครับ บ่มีลมเลย เอานี่นะครับ หลานน้อยมากู้เบ็ดซอยเบิดแล้วนะครับ เบ็ดนะครับ มาเบิ่งผลงานสำหรับเช้านี้ครับ กับเหยื่อก่อนสิกลับบางคืนนะครับ ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ พากันจับเขียดเสียบไว้เนาะ ก็พอสมควรนะครับ ได้หกจักแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต้มนะครับ ได้ปลาแปด ได้แปดแต้มเนาะพี่น้อง โอ้ยนะครับ หาอยู่หากินนะครับ อีสานบ้านเฮา รวมกับบางคืนก็น่าจะประมาณ 2 โลกว่าอยู่ครับ เกือบ 3 โลนะครับ ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินหากินกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านเฮาบ่าวร้อยเอ็ดแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นแฮงเอิกแฮงใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับเช้านี้นะครับ อีฟิล์มสวัสดีครับนะ ฟิล์ม สวัสดีครับนะครับ หลานน้อยมายามเบ็ดนำ พ้อกันคลิปหน้าครับผม
เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนนะ